วันนี้เป็นวันหยุดยางเราก็มาขนปุ๋ยคอกไปใส่ตามกลางสวนของเราเพื่อนๆยามว่างเราก็ขนออกเริ่มแห้งแล้วเพื่อนๆถ้าปุ๋ยมันเริ่มแห้งแล้วเราก็จะเอาไปเทไว้กลางกลางร่องยางเหมือนอย่างนี้ล่ะเพื่อนๆนจะเทไว้ตามกลางกลางแบบนี้ เราก็ขนขนทั้งวันละ่ะวันนี้วันนี้เป็นวันหยุดยางเราไม่ได้กรียดยางเพื่อนๆแต่เราก็มาขนปุ๋ยใส่ยางของเราตรงไหนที่เราตัดหญ้าออกแล้วทําความสะอาดแล้วเราก็ขนปุ๋ยไปเทไว้กลางๆเลยตรงไหนยังไม่ตัดเราก็รอตัดหญ้าออกก่อนเราค่อยเอาปุ๋ยไปเทเพื่อนๆ ใบหญ้าที่เราตัดก็เป็นปุ๋ยเหมือนกันเราก็เอาปุ๋ยคอกไปโรยทับไว้จะได้เป็นปุ๋ยให้เราได้นานๆเพื่อนยามว่างเราก็จะใส่แบบนี้แหละไปเรื่อยๆ